สวัสดีตอนเช้าค่ะ พี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่ บ้านโมนค่ะ มาทำการแก้บน รำถวาย
ขึ้นรถน้ำ
อีปู ปู่ชัยมงคล
น้ำไปแล้วขวดเลย
พี่น้อง แต่ง
นี่เนี่ยน้ำนี่ไป
เหล่าไหไก่โต ผลไม้ ดอกไม้ธูปเทียน
เอาละ
มาเบิดเลยทั้งแม่ ทั้งหลาน เริ่มก็มา ทางพุ่นเป็นหมอลำซิ่งเฮาเวทีบักใหญ่เลย เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง เดี๋ยวทำการพิธีทางนี้ก่อนค่ะ
เออคล้องมานะคล้องกลางแล้วก็คล้องขอบ สามมุม
อันแม่เรื่องหนังก่อน เออ
พวกแม่ขึ้นไป ศาลปู่แล้ว
ไป
อ๋อคุณยายคือ
อันนี้นั่งสมุนเหมือนว่า
ใช่ก็ค่ะ
นั่งสมุน
อย่างมาบอกแล้ว
บอกเก้าผู้
เออ
เป็นทีมงานของใจเกินร้อยเด้อปู่เด้อลูกหลาน ได้มาขอ พรจากปู่ ได้สำเร็จได้สำเร็จภายใน1 ปี ได้มาขอพรจากปู่ได้สร้างบ้านบ่ ได้สร้างบ้านก็ได้สำเร็จภายใน1 ปี ลูกหลานได้ทำสำเร็จแล้วจึงได้นำหมอลำซิ่ง มาลำถวาย กับให้พ่อใหญ่คุณตาคุณหนันชัยมงคลได้รับชมรับฟังพร้อมด้วยพี่น้องชาวขนวนทั้งสี่หมู่ได้รับชมรับฟัง ปู <coughs> หูกว้างตาใสผู้หูไก่ตาทิพย์ตองย่านดินแจ้ง จงแสดงความกล้าปัญญาดีใสซองนะปู่เด้อสมกับชาวพี่น้องเขาได้ย่องซาลือว่าปู่ขุนหารมีฤทธิ์เดชกล้าปัญญาเลิศเหลือหลาย คนทั้งหลายทั้งปวงจึงได้มาขอพรกับปู่ตาขุนหารเจ้า ลูกหลานมาในวันนี้ก็มาขอพรจากปู่นี่ละมาเลี้ยงปู่ไปบนไว้กับปู่นี่ละก็ขอให้ลูกหลานจงได้รับแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆให้มีอายุวันนะสุขะพละได้รับปฏิภาณทั้งบริวารสารสมบัติลูกหลานจึงมาขอพรจากปู่ต่อ ต่อไปลูกหลานกับไปร่ำคือเก่ามาละ ไปร่ำคือเก่าให้ได้รับงานสมความมุ่งมั่นปรารถนาลูกปู่เด้อปีหนึ่งก็บ่หลายดอกว่าท่านเอาจัก200 300งานก็พอ ขอให้ปู่ลำคุ้มครองปกปักรักษาทีมงานของใจเกินร้อยทุกผู้ทุกคนและครอบครัวผู้ว่าไหวปู่นี่ละอายุดีมีแห้งมีความสุขความเจริญมีอายุวันนะสุขะพละตลอดกาลและนานเทิน สาธุนั่นเองไม่มา
อย่ามาอย่ามาอีกก็ได้อย่ามาอีก
เดี๋ยวมาอีกละ
เออ
นั่นนะ
บ่เบิ่งกันคักสิเด้อ
เอา
เบิ่งกันคักสิ
ไหว้ปู่แล้วแล้วก็ผูกแขนค่ะพี่
ตาปูไก่เอา
ตาผูกให้เด้อเอาให้ดี
น้อง
อู้จีวัดจีใหญ่จีไทยจีหนาวหนีจากพระเอกพระเอกว่าไงข้างพ่วงอยู่เด้อ
สาธุตัวลูก <laughs>
อย่าเร็วไปเรียนถือผู้กอง
<laughs> นักขี้เดียว
เท่านั้นขี้กระเดียม
เด้อ ให้เรียนเป็นแม่ลอยเด้อแก แม่ลอย
ครับ
มีความสุขความเจริญในอายุ
ครับผม
วันโนสุข
เอาสาธุสาธุ
ก็บังคับ
สาธุลูกสาธุ
สาธุสาธุวันนี้
สาธุ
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 มานี่มานี่
เสร็จทางพิธีแล้วพี่น้อง บาดสิพามาเบิ่งอัน เวทีหมอลำซิ่งบัดนี้ อันนี้คือเดินที่หมอลำใจเกินร้อยอันเฮามาแสดงเทื่อก่อน ปาดเวทีจังเม็ดเนี่ย ตู้อีก เวทีใหญ่บักคักเด้ หมอลำก็สิเล่นประมาณ11โมงค่ะ ไปหา4โมงแลง5โมงแลงพู้นล่ะพี่น้อง จั่งสิพาพี่น้องมาอั่น ม่วนนำหมอลำซิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ เอาบุญนำกันค่ะ